ครับ สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ทางแอดก็ได้มาบอกวิธีการแก้ปัญหาเรื่องแก๊สวูบแก๊สดับนะครับ พอดีมีประสบการณ์เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือนะครับ เฮาอย่าปล่อยให้มันถึงกับดับไปเลยนะครับ มันมีแผลบๆ พึบๆ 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 มาแบบนี้นะครับ ให้เฮาเตรียมไม้นะครับ เตรียมไม้น้อยๆนะครับ หรือว่าไม้ที่ว่ามันลุกง่ายนะครับ ให้เฮาเติมไฟเข้าไปนะครับ เติมเข้าท่อแกนกลางนะครับ อันนี้ก็คือไฟมันตกนะครับ ไฟใต้เตาเฮามันตกนะครับ แล้วก็แก๊สในถังมันบ่สามารถสิขับมาเต็มที่นะครับ ให้เฮากระตุ้นนะครับ แก๊สกะสิมานะครับ แก๊สกะสิมา มันเบิด เฮาก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมไปเรื่อยๆ แต่ว่าอย่าเติมจนมันอั้นมันเต็มนะครับ เฮาก็พยายามเบิ่งจังหวะมันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้อุณหภูมิมันก็สิคืนมาเองนะครับ เนี่ย รู้สึกว่าควันโขมงโฉงเฉงนะครับ จั่งซี้นะครับ แล้วก็ผมก็มือเดียวนะครับ กล้องอาจสิสั่นแน่นะครับ เพราะว่าผมถ่ายไปนำแล้วก็ทำงานไปนำนะครับ ก็เลยมาบอกกันนะครับว่าลักษณะแบบนี้เฮาแก้ได้ก็คือเฮาอย่าฟ้าวให้มันดับนะครับ เฮาพยายามกระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ที่เฮาเตรียมมานะครับ เป็นไม้บางๆ ไม้หยังก็ได้ครับ ที่ว่ามันลุกไฟง่ายนะครับ เฮาก็ยัดลงไปเลยนะครับ เป็นวิธีการแก้นะครับ เห็นบ่ครับนี่นะครับ เฮาก็พยายามกระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาจนมันคืนมานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกกันนะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาแก๊สวูบแก๊สดับนะครับ ให้เฮาเอาทันนะครับ ถ้าเอาบ่ทันก็พุ้นละครึ่งชั่วโมงพุ้นนะครับ กว่าสิเพิ่มจุดเตาต่อกันมาอีกนะครับ ให้ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ บ่แม่นการไล่แก๊สนะครับ ก็คือเฮาดึงแก๊สกลับมานะครับ ให้แก๊สมาคายโตคือเก่านะครับ ครับ แก๊สคืนมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ อันนี้คือแก๊สนิ่งแล้วนะครับ นี่เฮาบ่ต้องใส่หยังอีกแล้วนะครับ ผมปั๊มอยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับ กว่าสิได้คืนมาขนาดนี้นะครับ ก็เห็นเปลวไฟข้างล่างนะครับ นี่นะครับ เฮาพยายามอย่าให้มันตกนะครับ เมื่อกี้นี่ผมเบามันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันติด 100% แล้วผมละออกนะครับ เอาพัดลมเอาหยังออกนะครับ แล้วก็เลยได้ประสบการณ์ว่า น่าสิเฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งในช่วงนี้นะครับ ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ว่าวิธีแก้การเอาแก๊สดับแก๊สวูบคืนมาให้ได้เฮ็ดแบบใดนะครับ ก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็คงสิมีประโยชน์นะครับ ต่อไปก็พยายามเลี่ยงฟืนใต้เตาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถึงว่าสิติด 100% ก็ซ่างนะครับ เพราะว่าปัจจัยไม้ในเตาเฮามันมีหลากหลายหลายอย่างนะครับ บางทีไม้ใหญ่ไม้สดไม้หยังแน่นะครับ บางทีมันก็บ่มั่นใจเสมอไปนะครับ บางที 100% ก็อาจสิวูบอาจสิดับได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ